同学们好，劳技课来了。สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับวิชาการงานอาชีพกันอีกแล้วนะคะ 今天老师要来给你们复习技术工作和技工的作用นั่นก็คือวันนี้老师จะมาทบทวนในเรื่องของประเภทของงานช่างและประโยชน์ของงานช่างค่ะ 首先，老师来了解一些技术工作。งั้นก่อนอื่นเรามาทบทวนความหมายของงานช่างกันดีกว่าค่ะ 基本技术工作就是掌握工具的用途，能正确的使用工具及恰当的保管维修工具，发挥工具最大的使用功能，将原料或者废料加工改造。งานช่างคือผู้เชี่ยวชาญชำนาญในเรื่องของการใช้เครื่องมือ สามารถใช้งานและบำรุงรักษาเครื่องมือได้อย่างถูกต้อง เป็นผู้ที่สามารถใช้เครื่องมือได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด สามารถเปลี่ยนของเสียหายหรือสิ่งของเหลือใช้ให้กลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกครั้ง 常见的技工有哪些种类？我们去看一看。第一，水管工。水管工ช่างประปา เป็นผู้ที่มีความชำนาญในเรื่องของระบบน้ำค่ะ 第二，建筑师。建筑师ช่างก่อสร้าง เป็นผู้ที่มีความชำนาญในเรื่องของการก่อสร้างตึกอาคารบ้านเรือนค่ะ 第三，电工。电工ช่างไฟฟ้า เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญและชำนาญในเรื่องของระบบไฟฟ้าค่ะ 第四，修车技工。修车技工ช่างยนต์ เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการซ่อมแซมเครื่องยนต์ค่ะ 第五，电子技师。电子技师ช่างอิเล็กทรอนิกส์ เป็นช่างที่มีความสามารถและเชี่ยวชาญในเรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ค่ะ 第六，木匠。木匠ช่างไม้ เป็นผู้ที่มีความชำนาญในเรื่องของงานไม้ต่างๆ ค่ะ 下一个，我们来复习技工的作用ประโยชน์ของงานช่างค่ะ 第一，维修东西，延长其使用寿命。ซ่อมแซมสิ่งของเครื่องใช้เพื่อยืดอายุการใช้งานค่ะ 第二，降低家庭开支费用。ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนค่ะ 第三，使用想象力制造新的工具。ใช้จินตนาการในการสร้างสรรค์สิ่งของใหม่ๆ 第四，节约国家资源。ช่วยประหยัดทรัพยากรของชาติ 你们都知道技术工作和技工的作用了是吗？เด็กๆรู้จักประเภทของงานช่างและประโยชน์ของงานช่างกันแล้วใช่ไหมคะ老师还有一个作业让你们做，就是看图选词 โดยการให้เด็กๆดูภาพแล้วเลือกพินยินคำศัพท์ลงมาเติมให้ตรงกับภาพนะคะ เด็กๆสามารถแคปหน้าจอหรือจะปริ้นออกมาทำแล้วแต่ความสะดวกของเด็กๆเลยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปใบงานของตัวเอง ส่งลงกลุ่มวิชาการงานอาชีพให้หลีเหล่าซือด้วยนะคะ那这节课老师复习到这里了，同学们再见。